สวัสดีค่ะ ก็พบกับครูอติกานต์กองอุดมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มาดูการสถาปนากรุงเทพมหานครนะคะ ในปลาย สมัยกรุงธนบุรีนะคะ ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นในกรุงธนบุรีนะคะ เนื่องจากว่าขุนนางที่อยู่ภายในกรุงธนบุรีได้แตกแยกแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มขุนนางที่จงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มพรรคพวกของพญาสัน แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็เป็นกลุ่มขุนนางที่ให้การสนับสนุนสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ ซึ่งจากสาเหตุของการแตกแยกระหว่างกลุ่มขุนนางนี้เองก็ทำให้เกิดการจลาจลขึ้นภายในกรุงธนบุรีนะคะ ซึ่งการจลาจลที่เกิดขึ้นได้สงบลงเมื่อสมเด็จพระเจ้ามหากษัตริย์ศึกล้มเลิกการยกกองทัพไปทำสงครามกับยวน แล้วก็รีบเดินทางกลับกรุงธนบุรีเพื่อปราบกบฏพระยาสัน แล้วก็ศึกสมเด็จพระเจ้าตากสินออกจากสมณเพศนะคะ ก่อนนำพระองค์ไปสำเร็จโทษที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะ หลังจากการสำเร็จโทษพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงธนบุรีแล้ว สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พร้อมตั้งราชวงศ์ใหม่ชื่อว่าจักรีนะคะ โดยตั้งชื่อตามตำแหน่งของตนที่เคยดำรงพระยศเป็น เจ้าพระยาจักรีมาก่อนนั่นเองนะคะ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1นะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2525 ให้ถวายพระราชสมญานามเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2325 ก็มีพระบรมราชโองการให้พระยาธรรมาธิกรและพระยาวิจิตรนาวีเป็นแม่กองคุมไพร่ไปที่วัดที่จะสร้างราชธานีแห่งใหม่ นะคะ ตรงแหลมที่ยืดออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก ซึ่งบริเวณที่จะสร้างราชธานีแห่งใหม่นั้น แต่เดิมก็เป็นที่อยู่ของชาวจีนนะคะ ก็โปรดเกล้าให้ชาวจีนนั้นย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บริเวณตั้งแต่คลองวัดสามปลื้มไปจนถึง คลองวัดสำเพ็งนะคะ ซึ่งก็เป็น บริเวณสำเพ็งในปัจจุบันนะคะ ทีนี้การย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็เนื่องจากว่ากรุงธนบุรีนั้นมีทำเลที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงอย่างถาวรด้วยสาเหตุ 3 ประการนะคะ ประการแรกก็คือกรุงธนบุรีมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านอยู่ตอนกลางนะคะ ซึ่งหากมีศึกสงครามจะทำให้การลำเลียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรือการรักษาพระนครทำได้ยากลำบาก ยากต่อการปกป้องบ้านเมืองไว้ให้มั่นคงได้นะคะ ประการที่2ก็คือกรุงธนบุรีอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นท้องทุ่งนะคะ ก็คือ สามารถที่จะน้ำนั้นสามารถที่จะเซาะตลิ่งพังอยู่เสมอไม่ถาวรนะคะ ส่วนทางฝั่งตะวันออกของกรุงธนบุรีก็เป็นที่ลุ่มน้ำสามารถท่วมได้ง่ายนั่นเองนะคะ ประการที่3คือตัวเมืองกรุงธนบุรีไม่สามารถขยายออกไปได้อีกนะคะ เพราะว่ามีวัดขนาบอยู่ทั้งสองข้าง ทั้งด้าน ตะวันออกยังติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นการจำกัดความเจริญของกรุงธนบุรีไว้เท่านั้นนั่นเองนะคะ การเมืองการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ก็มีแนวคิดทางการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือ พระมหากษัตริย์จะบำเพ็ญพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อุปถัมภ์แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งธรรมทางพระพุทธศาสนาตามคติของการเป็นธรรมราชาหรือจักรพรรดิราชนะคะ ซึ่งการจัดระเบียบการปกครองนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จะมีการจัดระเบียบการปกครองอยู่2แบบก็คือการควบคุมกำลังคนหรือไพร่นะคะ แล้วก็การปรับปรุงการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ การควบคุมกำลังคนนะคะหรือไพร่นะคะไพร่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ได้รับการผ่อนปรนให้ทำงานน้อยลง แล้วก็มีการเข้าเวร ทำงานโยธาของไพร่หลวงลดลงในรัชสมัยสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ โดยทำงานให้รัฐเพียงปีละ4เดือน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ก็ลดเหลือเพียงแค่3เดือนนะคะ เพื่อให้ไพร่นั้นได้มีเวลาประกอบการงานส่วนตัวได้บ้าง แล้วก็ยามที่รัฐต้องการเงินตรามาก รัฐก็ให้ไพร่ที่ไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานจากเงินทดแทนได้นะคะ เดือนละ6บาท หรือเดือนละ18บาทหรือปีละ18บาทนะคะสำหรับไพร่สมให้เข้ามารับราชการปีละ1เดือน หรือจ่ายเป็นเงินให้แก่รัฐปีละ6บาทนั่นเองนะคะ ส่วนการจัดระบบการปกครองประเภทที่2ก็คือการปรับปรุงการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ก็มีการแบ่งนะคะการปกครองออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะ การปกครองส่วนแรกก็คือเป็นการปกครองส่วนกลางนะคะ การปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนภูมิภาค แล้วก็การปกครองหัวเมืองประเทศราชนะคะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มาดูการแบ่งการปกครองส่วนกลางก่อนนะคะ ก็มีการแต่งตั้งเสนาบดี 6 คน มีหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างกันดังนี้นะคะ สมุหพระกลาโหมนะคะ ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายทหารนะคะ มีอำนาจบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ทั้งด้านทหารแล้วก็การพลเรือนนะคะ สมุหนายกนะคะ ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือนนะคะ มีอำนาจบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งด้านทหารแล้วก็พลเรือนนะคะ กรมเวียงก็มีหน้าที่ดูแลภายในพระนครนะคะ ส่วนกรมวังก็มีหน้าที่ดูแลในพระราชวังแล้วก็มีอำนาจตั้งศาลชำระความนะคะ กรมคลังก็มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับพระราชทรัพย์นะคะ การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ แล้วก็มีอำนาจบังคับบัญชาหัวเมืองชายตะวันออกนะคะ แล้วก็ กรมนาก็มีหน้าที่ดูแลรักษานาหลวง เก็บภาษีข้าวพิจารณาคดีเกี่ยวกับนา แล้วก็สัตว์ที่ใช้ทำนานะคะ การปรับปรุงการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ กายในส่วนของการปกครองส่วนภูมิภาคนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ทรงลดอำนาจของบรรดาเจ้าเมืองในการแต่งตั้งข้าราชการที่สำคัญทุกตำแหน่ง โดยพระมหากษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งเจ้าเมือง และให้สมุหนายกหรือสมุหพระกลาโหมหรือเสนาบดีกรมพระคลังเป็นผู้แต่งตั้งปลัดและข้าราชการอื่นๆในเมืองที่อยู่ภายใต้การดูแลบังคับบัญชานะคะ ก็เป็นการสร้างความจงรักภักดีโดยให้ข้าราชการนั้นขึ้นกับเจ้านายทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็คือฝ่ายขุนนางในส่วนกลางแล้วก็ฝ่ายเจ้าเมืองในส่วนภูมิภาคนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีการขยายอำนาจการปกครองในหัวเมืองของเมืองออกไปนะคะ ซึ่งเจ้าเมืองก็เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในเมืองโดยตรงนะคะ ถึงแม้ว่าข้าราชการหัวเมืองต้องเข้ามากรุงเทพมหานครเพื่อความ แสดงความจงรักภักดีต่อผู้ที่แต่งตั้งของตนเองทุกปีก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นการปกครองส่วนภูมิภาคนะคะ ต่อไปการปกครอง หัวเมืองประเทศราชนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ โปรดเกล้าให้หัวเมืองเอกที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเดียวกันเป็นผู้ดูแล โดยหัวเมืองเอกที่เป็นผู้ดูแลต้องรายงานไปยังเสนาบดีที่รับผิดชอบ เพื่อจะได้กราบบังคมทูลต่อไปนะคะ หัวเมืองประเทศราชในสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมีดังนี้นะคะ หัวเมืองแรกก็คือหัวเมืองประเทศราชที่ตั้งอยู่ทางเหนือนะคะ ก็ได้แก่หัวเมืองล้านนานะคะ ก็จะประกอบด้วยเมืองเชียงใหม่ เมืองลำพูน เมืองลำปางนะคะ เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองเชียงราย แล้วก็เมืองเชียงแสนนะคะ อันที่2ก็คือหัวเมืองประเทศราชที่ตั้งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ได้แก่เมืองหลวงพระบาง เมืองเวียงจันทร์นะคะ เมืองจำปาสักนะคะ หัวเมืองประเทศราชที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็ได้แก่หัวเมืองเขมร แล้วก็หัวเมืองประเทศราชที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ก็ ได้แก่เมืองไทยบุรี เมืองปัตตานีนะคะ อันนี้ก็เป็นการปกครองหัวเมืองประเทศราชในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ต่อไปการชำระกฎหมายนะคะ กฎหมายที่ใช้ในระยะแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือกฎหมายในสมัยอยุธยาเท่าที่สามารถรวบรวมได้ก็เหลือเพียง1ใน10ของกฎหมายสมัยกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดนะคะ จนกระทั่งพ.ศ. 2347 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีการรวบรวมชำระตัวบทกฎหมายต่างๆขึ้นมาใหม่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความยุติธรรมแล้วก็เหมาะสมกับสภาพบ้านเมืองในสมัยนั้น จึงเกิดประมวลกฎหมายฉบับแรกของไทยขึ้นนะคะ ซึ่งกฎหมายสำคัญนี้ก็คือกฎหมายตราสามดวงนะคะ ที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงก็เพราะว่ามีการประทับตาพระราชสีห์ตาพระโคชสีห์แล้วก็ตาบัวแก้วอยู่ในฉบับเดียวกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากที่ครูอธิบายไปนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ฝากกลับไปทบทวนนะคะ ในเรื่องที่ครูอธิบายนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ